สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ วันนี้พามาดูราคาทองคำหน่อยนะจ๊ะ วันนี้วันที่ หก พฤษภาคมนะคะ วันนี้ช่วงสองสามวันนี้ติดธุระนะคะ บางวันอาจจะไม่ได้วิเคราะห์ให้นะคะ ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าจะพยายามให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้จะธุระเยอะหน่อยนะคะ มาเริ่มที่ Time Frame Daily นะคะ ราคาทองคำเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ มุมมองที่ Time Frame Daily นะคะ ถึงแม้จะเป็นขาขึ้นอยู่ แล้วก็มีแนวโน้มว่าอยากจะปรับตัวขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าดูจากสัญญาณของเทรนนะ ก็คือเป็นขาขึ้นอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเทรน ซี ซี ไอ นั้นแบบเป็นเส้นแบนราบเลย แสดงว่ามีแนวโน้มที่จะ sideway สูงมากเลยนะคะสำหรับ Time Frame Daily นะ แต่ว่าแนวโน้มที่แบบว่าข้างล่างยังไม่มี Blue Dot เนี่ย ยังไงมันอาจจะในภาพใหญ่คืออาจจะถูกกดดันให้ลงได้นะจ๊ะทุกคน อันนี้คือภาพในอนาคตใหญ่ <laughs> แต่ว่าในอนาคตเล็กเนี่ยไปดูที่ Time Frame เอช สี่ นะคะ ที่ Time Frame เอช สี่ นะคะ ตอนนี้ราคายังติดอยู่ในกรอบระหว่าง Resistance ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งจุดแปดสี่ นะคะ แล้วก็ Support ที่ หนึ่งหกแปดเก้าจุดเก้าแปด นะคะ ตรงแงวตรงแงวอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่วันจันทร์นะคะ กรอบใหญ่อยู่ หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะจ๊ะ แล้วจะสังเกตว่าข้างล่างนะคะของ Time Frame เอช สี่ เองอ่ะยังไม่เกิด Blue Dot นะ ถึงแม้ว่าแรงขึ้นจะเยอะเพราะว่าเขาเป็นขาขึ้นนะคะ แต่มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีโอกาสย่อหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เทรนด์ของ เอช สี่ เองนะคะ ยังเป็นขาขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ แล้วก็มาดูที่สัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ นะ ตอนนี้แรงซื้อเริ่มก่อตัวมานะคะ แต่ว่ายังไม่เต็ม ก็คือเริ่มมาเยอะแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่เยอะเนาะ เรียกว่ามาไม่เต็มแล้วกัน ถ้ามาเต็มคือตัดผ่านเลเวลร้อยขึ้นไปนะคะ มันจะถีบให้ราคาปรับตัวสูงขึ้น แต่ว่าตอนนี้คือมันเริ่มก่อตัวมาแต่ยังไม่เต็ม เพราะฉะนั้นอาจจะปรับตัวขึ้นได้ระดับหนึ่งแต่ไปไม่ไกล อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันที่ time frame ย่อยกว่านี้ว่าน่าจะถีบไปได้ แค่ไหนนะคะ มาดูที่ time frame เอช หนึ่ง นะคะ หลังจากเมื่อเช้านะคะ ลงมาติด support ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะคะ ข้างล่างสร้าง blue dot แล้ว เพราะฉะนั้นมันอยากจะอยากจะปรับตัวขึ้นก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าสัญญาณเทรนด์จะยังก้ำกึ่งว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงดีนะคะ แต่ว่าสัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ นะตอนนี้บอกว่าแรงซื้อนะคะมาเต็มเลยทีเดียวนะ ตัดเลเวลร้อยขึ้นไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นมาทดสอบ resistance ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ หนึ่งจุดแปดสี่ ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองวันนี้ก็คือให้ตามดูว่า แรงแรงซื้อเนาะของที่ เอช หนึ่ง หลังจากที่เขาขึ้นมาทดสอบตรงนี้แล้ว ให้ตามดูที่ Time Frame เอช สี่ ว่าแรงซื้อจะกลับมาเต็มได้หรือเปล่านะคะ ถ้าแรงซื้อกลับมาเต็มได้ ราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นไปต่อได้ถึง resistance ที่ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะคะ แต่ในเคสที่แรงซื้อเริ่มก่อตัวอย่างนี้แล้ว พอขึ้นไปทดสอบ resistance สำคัญตรง หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งจุดแปดสี่ แล้วเกิดแรงตกนะ มีโอกาสที่มันจะกลับลงมา sideway อยู่ในกรอบเดิมได้นะคะ ระหว่าง support ที่ หนึ่งหกแปดเก้าจุดเก้าแปด กับ resistance ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งจุดแปดสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นดูจังหวะในการเข้าเก็งกำไรดีๆนะคะ แต่ภาพรวมนะคะของวันนี้คือถ้าที่ time frame เอช สี่ เองนะ ไม่ว่าแรงไหนก็ตามนะ ถ้ามันมาไม่เต็มสักแรงเลยมีโอกาส sideway ค่อนข้างสูงนะคะสำหรับราคาทองคำวันนี้ แต่ด้วยความที่ time frame ใหญ่ เอช สี่ ยังไม่มีblue dot ข้างล่าง มีโอกาสที่จะกดดันให้ราคาปรับตัวลงมาก่อนได้เหมือนกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบการเทรดด้วยนะคะ ช่วงนี้ข่าวก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ระมัดระวังในการเทรดด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเทรดค่ะ บ๊ายบายค่ะ